ถ้าคุณยังไม่นั่งสมาธิคุณก็จะได้นั่งในอนาคตนะ เอ่อ แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณดูสมดุล balance มากขึ้นนะคะ มีสมองปลอดโปร่งแล้วสุขภาพดีขึ้นนะ Celebrate นะคะ yourself นะคะ you uh, deserve it นะคะ ใต้สำรับ โอเค ก็เป็น แรนดอมดีๆนะคะสำหรับ ทุกๆคนในวันนี้นะคะ ที่เข้ามานานๆหลายวันแล้วไม่ได้เจอกันนะคะ หวังว่าทุกคนก็คงจะติดตามเหมือนเดิมและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ อยากไปร่วมจอยกันก็ไปได้นะคะที่แอดนะคะ P I M M A D A S นะคะ ตัวเล็กหมดเลยนะคะ ไปเจอกันได้ที่ TikTok นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม พบกันใหม่ <laughs> ในหัวข้อหน้านะคะ หวังว่าทุกคนจะ ชอบนะคะ แรนดอมสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ บ๊ายบาย